สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันอีกเช่นเคยครับทีมงานหมอลำเกษตรกร
ครับ
ห้วยวานพื้นพวกไก่บ่แม่นตัวนี่บ่าวยังเกาะซื้อเจ้า
ผู้สูงเงาเขาเราเนี่ยครับหมอรับเกษตรกรนี่แหละครับ
ผู้สูงยาวเขารอเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้จูงควายเนาะเอามาโซ่บ่นี่
เอามาแบ่งปันพี่น้องไป ใส่ครับ
แบ่งปันพี่น้องเอาไปใส่เนาะ
ครับครับ
เอาไปเลี้ยงนะครับ
ไปไปเลี้ยงครับ
เอาไปเบิ่งไปแย่ง
ครับเบิ้งไปแย่งครับ
ธรรมดา จักตัวเนาะสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้แบ่งแบ่งปันสองตัวเนาะ
สองตัวครับสองตัวครับสองตัว
ตัวนี้เป็นควายแม่สาวแม่นบ่นี่
ครับครับผม
อ่าเป็นควายแม่สาวค่าดองเปิดไปหลายปานใดครับเนี่ย
ไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เก็บสิบห้าเนาะครับ
เจ็ดสิบห้าครับ
ซื้อว่าน้องหยังก่อนนี่
น้องสำลีครับ
น้องสำลีอ่าเป็นลูกของไผครับนี่
ลูกของเจ้าขุนพลครับ
เจ้าขุนพลเนาะ
ครับ
โอ้ลักษณะ ขนก็คือพออยู่เว้ยใครเป็นคนเนาะใครเป็นผู้ยิ่งนี่
ครับงามงามงามอยู่ครับงามอยู่ ครับ
บ่อาภัพกล้วยตัวนี้
ครับบ่เอาครับเลยแหละครับ
ครับ แล้วก็ส้นสูงตัวไหนครับนี่
ผมส้นสูงกับร้อยสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับครับ
ครับครับพี่น้องกันได้เบื้องน้ำครับทั้งพี่
ครับ ครับ
อายุอายุหลายปานใดก็หือ
อายุสิบเดือนครับ
อายุสิบเดือนเนาะครับพี่น้องเบื้องครับพี่น้องบักพร้าวก็ใหญ่ขวนก็ถือลักษณะ
แม่นครับ อ่าเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายอยู่ตัวเนาะ
ครับเอ่อโตประคอข้อปลาเข็งครับ
สาเหตุที่อยากให้พี่น้องแบ่งปันพี่น้อง
ครับ
ไปเลี้ยงเพราะอีหยังครับนี่
เพราะว่าโอ้ย มันก็อยากแบ่งปันงานการกับหลายอย่างครับ
โอ้แสดงว่ามีแนวเฮ็ดหลายแนวเนาะ
ครับมีแนวเห็นหลายแนว
บ่ว่าสิเป็นอ้อยคั้นน้ำ
ครับแม่นแม่น
ทีมงานเฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงทำจริงเนาะครับ
ครับ ครับ
เป็นกล้วยคอกเนาะกล้วยกล้วยคอกสองแม่นบ่นี่
ครับค่อยคอครับ ครับผม
ตัวที่สองเนาะซื้อไว้จะไหนเนาะตัวนี้
ซื้อว่าแม่งามตาครับ
ครับแม่ครับสาเป็นกล้วยแม่สาวท้องแรกเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับ เอาเปิดค่าดองเท่าไหร่เนาะตัวนี้
อายุแสนกับห้าพันครับ
โอ้หนึ่งแสนห้าพันบาท
ครับหนึ่งแสนห้าพันครับ
ครับโอ้ใส่ได้อยู่ครับส่วนส่วนสูงเท่าไหร่เนาะนี่
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ครับ
สูงขึ้นหรือว่าใหญ่ขึ้น
ครับครับ
เอ่อพอพอที่ผสมคือตัวไหนครับเนี่ย
ผสมผสมจะไม่ครับมีใบมีหลอดพร้อมครับ
ผสมเจ้าไม้มีใบมีหลอดพร้อมครับ
ครับมีใบมีหลอดพร้อมครับ
โอ้มึง
นี่ครับคอมันครับ
ครับครับลักษณะกะดีเติบอยู่เนาะ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำคือเพิ่นมาเบิ่งกันซี่เพิ่นเบิ่งกันเนาะ
ครับ
ครับ
ตาแต้มแต้มจ้ำ
ข้ออ่อง
คออ่อง
ครับเล็บพร้อมเนาะเล็บกะงาม
ถุงเท้าขาวสีสีขาเลยครับ
เบิ่งลักษณะกล้วยคือจังสีทองนะครับแม่นบ่เนี่ย
ครับแม่นครับ
จักรอบแล้วเนาะครับเนี่ย
ผสมเต้าไม้สองรอบแล้วครับ
โอ้พอเป็นเจ้าไม้เอาโซ่พอมันก็เนาะพอพันครับนี่ครับของแท้ครับเจ้าไม้
ครับนี่ครับพอพันครับ เจ้าไม้ครับ
มีวันเดือนปีเกิด
ครับมีพร้อมมีใบมีหลอดพร้อมเรียบร้อยครับ
มีใบมีมีหลอดอันนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง
ครับ ครับ
อ่าผู้หักวัวหักควายเกษตรกรน้องผู้มักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกะ
ครับแม่นครับ
โทรมาเลยนะครับเบอร์ใดครับเบอร์โทรนี่
เบอร์เทอร์ก็ ศูนย์หกห้าเก้า สี่หนึ่งสามแปดสองศูนย์ครับ
ครับเบอร์เก่าเนาะโทรได้ทุกเวลาคือเก่า
ครับเบอร์เก้าเหรอครับ ครับ
ราคาต่อรองได้บ่ครับราคานี่
ราคา คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับหนึ่งแสน ห้าพันบาท
ครับ
ครับ
คุยกันได้ครับ
พี่น้องอยากได้สนใจเนาะอยากได้ไปเลี้ยงหรือว่า
ครับ
พี่น้อง สนใจอยากได้ไปเลี้ยงไปแย่ง
ครับงามงามงามครับ
มองตำนี้เฮากะทั้งสองตัวกับสิบ่มีหรอกเนาะแม่นบ่
บอบอครับบอมีครับ
ครับมันว่าบ่มีครับ
ครับขาถกขายังบอมีครับ
บ่มีขาทกขาเหียนพ่วงหางกะบ่
ครับ
บ่แกมบ่บ่นั่นเนาะครับล้วนๆเลยเนาะ
บอครับบอครับครับล้วนๆเลยครับ
ครับ เอาฝากแจ้งนอนในเจ้าก็ได้ผู้เลี้ยงผู้ดูแล คือเก่าสาเหตุที่อยากพันพี่น้องไปเลี้ยงเฮ็ดเวียกหลายอย่างติ
ครับแม่น
ทั้งปลูกอ้อยทั้งเฮ็ดเห็ด
ก็คือว่า โอ้หลายอย่างหลายแนวมันก็ดูแลบ่ทั่วถึง
ครับ กาเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งนะครับเบิ่งให้มือกล้องเฮาเสียมเบิ่งเสื่อมเบิ่ง
ครับ อ่า ครับแม่น ก็ ผู้สูงเงาเขารอหมอลำเกษตรกรนี่แหละครับ
ครับ ก็สิได้ขนก็งามครับ
ครับ
หนังหนาดีครับอ่างดีครับ
ครับ ครับ
ลักษณะหาง ครับ ก้นยิ้มเล็กยิ้มน้อยนะครับเนาะ ยืนงามครับกล้วยตัวนี้ กับพี่น้อง ผมก็ว่ามันไข่เติบอยู่เนาะครับตามที่แต่ละตัวอยู่ในคอของเฮานี่ หมอลำเกษตรกรนี่นะครับอ่ะย่างไปตั้งพุ่น ครับ เป็นกล้วยคอกเนาะครับเนาะ
ค่อยคอดค่อยค่อยคอดครับ
กล้วยอยู่คอกครับ ก็ฝากไว้กับพี่น้องเนาะผู้สนใจก็โทรมาได้ทุกเวลาแม่นบ่
ครับผม แมนแมนครับ
ครับโทรมาได้ทุกเวลาครับกับเบอร์สีลงในหน้าจอของของคลิปนี้แหละครับผม
ครับแมน
ก็ฝากไว้พี่น้องซ้ำนี่เนาะครับอ๋อบอกพี่น้องครับ ก็ เด็กได้คุ้ยไปเลี้ยงกะให้โทรมา